รถอีซูซุคันนี้นะครับมาจอดอยู่ข้างถนนเลยนะครับ ครับสายสิญจน์ตรงนี้นะครับนี่ บางทีก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาขัดนะครับ เข้ามาขัดในนี้ได้นะครับ ตัวนี้เราเข้าออกไกลๆหน่อยนะครับนะครับผม ครับรถอีซูซุคันนี้นะครับ ก็อาการคอขัดคอล็อกมาครับ วันนี้มาถึงหนองแปนเลยนะครับ หนองแปนกาฬสินธุ์นะครับ จอดอยู่โน่นนะครับ จอดติดถนนอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันด้านในนะครับ เราสันนิษฐานนะครับ อาจจะมีเศษฝ้ายหรืออาจจะเขี้ยวหักเขี้ยวดีดนะครับ ด้านใน ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าด้านในนะครับ ด้านในของ จะเป็นอะไรนะครับมาลุ้นกันมาลุ้นกัน โอ้สกปรกมากเลยเนาะ นี่ครับสกปรกมากเลย สกปรกมากเลยครับ ตัวนี้นะครับ เรา สังเกตนะครับ อาจจะมีฝ้ายนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ มีเศษอยู่นะครับ แต่มีน้อยอ๋อตัวนี้มีน้อยนะครับ
มาแล้วเจ้าของรถ
นี่ตัวนี้นะครับ
เขามาดูของเขา
มีฝ้ายด้านในนะครับ มีเศษมีเศษไม่เยอะนะครับ
ป้าย
บางทีฝ้ายนะครับฝ้ายบางทีก็จะมี ครับมาดักหัวตรงนี้ไว้นะครับทำให้กุญแจเราไม่ตรง ก็จะทำให้เขี้ยวนะครับเขี้ยวไม่เสมอ ก็เปิดไม่ได้นะครับ เป็นสาเหตุหนึ่งเหมือนกันนะครับ
แชร์ไปไม่สุด
แต่ตัวนี้สกปรกนะครับ ตัวนี้สกปรก ไหมแม่
มาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ เอาออกมาดิ
แถวมันมีสิ่งสกปรกอยู่ค่ะ
ครับ มีเศษไฟนิดๆน้อยๆนี่แหละ
มันเลยไปฆ่าครับ
ครับมัน ใครอยู่มันถอดง่ายอยู่ บางทีมันถือออกง่าย ติดมาจากมือเหรอครับนี่
เออเป็นนี่แหละครับ
ว้า
บางอยู่ออกมา ออก มา มันเปิดต้องเปิดยากๆกันเนี่ยก็ได้เสียบเปิด วันนี้พอมาจอดแล้วกินเขาแล้วก็กำลังสิกลับ มันไปว่าได้วันนี้
เดี๋ยวเฮ็ดให้ครับใครยืนออกง่ายห้างขั้นก็ ออกง่ายอยู่ดิ
ครับ
ห้างขั้นก็หลายชั่วโมงอยู่ อันนี้ถือว่าออกเร็วอยู่ ไอ้ผมมันค่าตะเคียงงานอยู่ร้านอยู่เสร็จแล้วผมไปจำมานี่แหละ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประกอบนะครับ อันนี้สะดวกนะครับ ก็เข้ามาใกล้หน่อยไหม เข้ามาอีก ครับ อันนี้สะดวกนะครับ หมุนคอสะดวกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูนะครับ อันนี้หมุนสะดวกนะครับ สตาร์ทได้นะครับ แต่ตอนเดี๋ยวเสียบสายก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ หลังจากเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราประกอบแล้วนะครับ เกียร์ P นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทดูนะครับ ทีนี้เราปิดนะครับ
เดี๋ยวสตาร์ทก่อน
ปิด อันนี้เป็นอันว่าติดเรียบร้อยนะครับ สะดวกนะครับ ครับถ้ารถอีซูซุนะครับ มีอาการคอขัดคอล็อกเหมือนในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมเรียกใช้ช่างมุ้ยนะครับ ช่างมุ้ย กุญแจนะครับ อยู่หน้ามอราชภัฏ101นะครับ เดินทางมาถึงกาฬสินธุ์เลยหนองแปนนะครับ วันนี้ รถจอดอยู่ข้างทางนะครับ ก็อย่าลืมเรียกใช้บริการช่างมุ้ยนะครับ ไม่ต้องยกรถนะครับ ย้ำนะครับ ไม่ต้องยกรถมาถึงที่เลยครับ ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ จะเป็น Ford Isuzu Toyota Honda และเชฟโรเลตนะครับ ก็แก้ไขได้หมดนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ ผมจะลงไว้ล่างคลิปนะครับ ถ้ารถของคุณมีอาการนะครับ แบบนี้นะครับ มีอาการคอขัดคอล็อกก็ อย่าลืมติดต่อมาช่างมุ้ยได้เลยนะครับ บริการถึงที่ไม่ต้องยกรถนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ